สบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิมครับเช้านี้ ก่อนที่สิออกไปงานครับ มืออื่นงานมืออื่นแต่ต้องเดินทางวันนี้ นะครับอยู่ที่ที่ว่าการศาลากลางศาลากลางจังหวัดนครพนม งานไหลเรือไฟครับงานวันที่สาม แต่พอยุสิได้เดินทางออกไปมือนี้ช่วงบ่ายๆพอละบ่ายๆค่ำๆเนาะนะครับเช้านี้ก็เลยมา ปล่อย มาเกียร์ไก่เกียร์ไก่เกียร์ปลาซะก่อนพี่น้องครับเบิ้งเข่า เข่าดำโหปีหน้าสิบ่ได้ดำมาเหมือนซะบ่เหรอ เบิ้งในพี่น้อง โอ้ยต้นเข่าล้ำเข่าครับ นี่คือหน้าดำ ขันหน้าวานก็สิเป็นประมาณนั้นพี่น้อง หญ้าทั้งคืนบ่เสมอครับ เป็นหญ้าทั้งคืนบ่เสมอแต่นี่ดำนี่ ส่วนทางนี้ดำกับหน้าคู่ ปลาบักทั่วก็ซอยได้เก็บแล้วพี่น้องครับไว้แล้วไว้แล้ว แกบ่ได้นั่นแล้วไก่นั่นปล่อยบ่ได้มื้อนี้เพราะว่า มันสิมีหมาอยู่ประมาณสี่ห้าหกตัวหมาหลงสิมันมาอาศัยอยู่นี่ อาศัยแล้วบ่แล้วมากินกัดไก่พร้อมบัดทีนี้เอา ส่วนด้านนี้ครับคือเก่า บ่ได้มาโดนครับบ่ได้มาโดน บ่ห่าวปานใดเด้บัดนี้ หรือมันบ่ยั้งบ่ มีแตะปลารุ่นใหม่ขึ้นมาครับตัวเก่าตัวใหญ่ๆบึบบับบึบบับอยู่ไปใส่หมดบ่ นี่ก็พอมีอยู่ แต่มันบ่ห่าวบึมบัมบึมบัมคือรอบก่อนเนาะ แต่ว่าหมูปล่อยใหม่นั่นก็เริ่ม เริ่มโตไว้แล้ว ความสุขพี่น้องครับความสุขอีกอย่างหนึ่งเวลาเขามาพักบ้าน ตอนเช้าตอนแลงพยุทธก็สิแวะเขามาให้อาหารปลา เจียไว้สละ เลี้ยงให้ใหญ่พ่อพี่น้องเนี่ยมาเอา เพราะว่าเลี้ยงไว้บ่ได้กินจักเถื่อ เอา มันบ่มีผู้เฝ้าเฮ็ดจังไดล่ะเนาะถ้าผู้เฒ่าอยู่ครับ อันนี้เอาอัน ข้าวแห้งข้าวแห้งผสม แห้งกระตากพอหมาดๆพอเขียวๆนี่แหละ มันสิกินให้บ่บุ ลอยน้ำอ่องลองแองแรงอยู่นี่ แล้วก็หัวอาหารครับเอามาให้ ก็ลอยเต็มน้ำด้วยเนาะพี่น้องหันว่าบ่มีก็ได้ เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็มากองน้ำออกให้ยายครับน้ำเต็มหนองสาฝนมาแห้งเกือบขาดครับ เกือบขาดเกือบขาด บายบายก็สิเข้าไปเบิ่งวงสองเพิ่นซ้อม เบิ่งบรรยากาศวงสองเพิ่นซ้อมนี่ยินว่าซ้อมถึงเวทีเมื่อวานนี่พอหยุดกับข้ายาก ภารกิจทางบ้าน นี่ครับเบื้องเรามีความสุขเลยพี่น้อง ปลาเขามากิน เงียกินอาหาร แต่ว่า จะเป็นรุ่นไม้หลายครับ รุ่นไม้รุ่นปลาตะเพียนไม้อันนี้ซื้อมาพันพันกว่าบาทพันห้า พันห้าทึ่งปลาดุกปลาดุก ทึ่งปลาดุกทึ่งปลา ปลานิ่นติ ปลาดุกก็ตัวละสองบาทเอามาไม่เหลือสักตัวเลย ปรากฏว่าปลาคอกินหมดครับพอยุดมาเอาออกในได้สามตัวปลาคอใหญ่ นี่มิตรรุ่นนี่ครับ ยังบ่ทันใหญ่เอาปิดซัวฮอดปิดวงก็สิตัวใหญ่แล้วล่ะฮอดปานนั้น ไปซื้อหัวอาหารมาไว้คุณยาย มาไว้ตะเกียมัน โอ้เรียนอยู่พุ่นอุดหลุดอยู่พุ่นพี่น้องตัวใหญ่ตัวนั้น เป็นหมูอยู่ครับนั่น เป็นหมูอยู่ เรียนอยู่ทั้งพุ่นผมมากินอาหารทั้งพี่ได้บ่ เขานาคู่บัดที่นี่ เงาแล้วพี่น้องเงาแล้วใหญ่แล้ว เขาหน้าดำ นี่ครับหน้าดำ บ่ได้อยู่ก็บ่ได้ตัดตัวมืออื่นมือฮื้อนี่ ห้ามันห้ามัน ก็สิมาตัดยังมือเศร้าครับบ่ายก็สิเข้าไปเบิ่งทีมงานซ้อม ว่าท่านไปเบิ่งน้ำเพิ่นหลายมือละ นี่มากองน้ำออกเมื่อวานนี่ครับ แห้งแล้วขอดแล้ว ที่เกือบขาดพี่น้องขึ้นมาหอดสุด พี่น้องเกือบล้น คุณยายก็เห็นยังบ่ได้บัดนี้ นี่ก็สิออกเดินทางครับค่ำๆ เห็นทีมงานแจ้งมาว่า เขาไปได้หลังเที่ยงคืนตีสองยังสิเขาไปได้รถหกล้อเพราะมันมันมีงานล้ำสิ่งไปเก็บสิ่งเก็บของอยู่ เขาไปเบื้องหน้างานก่อนนี่ครับหน้าดำบัดเนี่ย เขาดำโอ้ยท่วมหัวยันมือแล้วครับลงไปนี่ ตัดใบออกครับกันว่าสั่นลมพาดกันเหมือนแล้ว ตัดใบออก ถอนใบขึ้นมาใหม่เพิ่นถอดใบขึ้นมาใหม่ คือยังตายเนาะนี่เนาะเพิ่นนี่คือเลี้ยงเออเฮออยู่นี่เนาะ มีหยังมากินหากเพิ่นเนาะ มันต้องมีอะไรกินราก เนี่ยคันตัดออกพี่น้อง เขี้ยกล้วยก็หลายเขี้ยแล้วบัดนี้ บ่ได้มา เอาเพิ่นจักเทื่อ เบิ่งอัน ย้ายเรามาปัก ไม้รัดไว้ หมู่บ้านยางไปทางพุ่นครับแตนตอดเรา แตนตอดแตนตอด นี่ลำเข่าครับ นี่คือเขาตัดใบออกมันจะเหลือตั้งแต่ลำอุดหลุดแล้วบัดนี้ เอาจะได้ก็ได้เจียวจะได้ก็ได้กินเนาะพี่น้อง แต่สิมีหนอนม้วนใบ นี่ห้อยเขามากินอยู่นี่หนอนม้วนใบ แต่ว่ามันกินเขาไปล้ำบ่ได้แล้ว มันมากินบัดบัดบัดแก่แล้ว อยู่สิได้ถือมีดมาตัดต้นนั้นน้ำต้น เบิ่งล้ำเข่านะพี่น้อง หน้าดำครับที่นี่ประมาณสองไร่ สองไร่ เอากินบ่หมดดอกสองไร่ก็อยู่ทั้งโน้นนั่น ตกกาประมาณจัก สามคู่เลยละกาก็ได้ เห็นแล้วก็ ยิ้มได้ตัวพี่น้องมันเข่ามันเองเปียงอังปางแล้วอีกบ่โดนมั้งอีกประมาณจะ ออกพรรษานี่ก็น่าสิถอกแล้วเพราะว่าเขานี่เขาดอครับนี่ เขาดอเขาให้เพิ่น ของ พ่อใหญ่น้องไส้พ่อ น้องไส้พ่อตา โอ้ห้อยหนูจ่อพี่น้อง ใครมันบ่บ่อนมาตัดหญ้าออกให้นี่แม่นหมุนอีเลยเลยขนาดตัดออกยังปานนี้เนาะ โอ้ยเกือบหล่นแล้วคุณยายเดี๋ยวมาอ้อมปลาไว้นี่ อยู่เดี๋ยวมาสูบออกให้หมู่บ้านมากองออกให้หมู่บ้านนี่ เอาน่าจะปลอดภัยแล้วครับบัดนี้ เพราะว่าฝนเมื่อวานเมื่อก่อนบัวลอยติทื่นมาอีก แห้ง นี่เขาหน้าดำ เบิ่งแล้วมันสำบายใจแต่ได้พี่น้องครับก็พงก็ไผ่ อึดอยู่อึดกินดอกพี่น้องครับแต่มันหมดหน้าออกแล้วล่ะบัดนี้ หน้าออกแล้ว สะ มีแต่หญ้าไหว กล้วยน้อยกล้วยกำแพง มีเชี่ยกล้วยหลายแล้วพี่น้องมีสุต้น มือ พวกเราพยุดกลับมาตะล้ำพอละ จังสิได้มา ตัดเอา ได้อัน ไปอัน หาซื้อเห็ดจังได้ก็ขอ พันเห็ดเพิ่นมาเทลงนี่เอาเบิ่ง ปีสองปีสิได้กินบ่เนี่ยออกมาปล่อย ว่าสิมาปล่อยไก่ล่ะก็ปล่อยบ่ได้ครับหมามัน หมาจรจัดอยู่นี่เขาเจ้ามาจูดบังไฟอยู่ เลาะๆนี่มันเลยอัน มากัดหมู่บ้านเห็นแตะขนเต็มอยู่ไก่ก็บ่กล้าออกคอกบ่นี่ เอาบ่ออกเขากัด เลยบ่ปล่อยครับมัน ให้อาหารปลาแทน เอาอาหารเข้าไปเอาน้ำเข้าไปให้เพิ่นครับข้างใน เอาคลิปนี้ไว้สำนีสักก่อนพี่น้องครับความสุขย่ำสอก่อนเดินทางครับ สำหรับคลิปนี้ไว้สำนีสักก่อนพอกันไหมคลิปหน้าครับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง